สวัสดีจ้า สวัสดียายแบมแบมมาแล้วนะจ๊ะ โอ้ยเหมือนนี้ก็มีความสุขพี่น้อง ตื่นขึ้นมาก็เจออันผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เออนัดทานข้าวกับเบสคำสิงเนาะแล้วก็อ่าเจนนี่กับอ่า ยังก่อน อ่ายิวเจนบอกอืมสามีของอัน เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นพี่น้อง เขาเป็นเพื่อนกันนะ คือดูได้แต่อย่าอินเกินเนาะอย่าไปแต่งชีวิตเพิ่นพี่น้อง ให้เพิ่นเป็นหมู่กันดีแล้ว มิตรภาพที่ยาวนานที่สุดคือมิตรภาพแบบเพื่อนเนาะเออ ความรักมันก็สวยงามอยู่แหละ แต่ เออ เป็นเพื่อนกันดีแล้วบ่แม่นว่าหวงไว้ดอกเพื่อว่า การที่เรารักษาใครคนหนึ่งไว้เนาะเป็นการการที่รักษาได้ยาวนานที่สุดคือการที่เป็นเพื่อนรักกันสนับสนุนกันส่งเสริมกันเนาะบ่แม่นยายแบมแต่งเด้ตือแต่เราอย่าไปแต่งชีวิตเขาว่าให้เขาเป็นแบบนี้แบบนั้นลุ้นได้เอออย่าอย่าอินเกินว้ายยายแบมเว้ามากอีกแล้วพี่น้องอืมผลของการพูดมากนะคะ ขอบคุณพี่สุอเมริกา อืมเพิ่นก็ว่ายายแบมอย่าเว้าดูหลาย เอามะขามไปกินเนาะค่ะอู้หนักเลยหนึ่งกิโลมั้งเนี่ย อืม สั่งมาจากเพจน้องเจนนี่โตเกียวมิวสิกนะจ๊ะ เจนนี่อ่า ซีโฟโตเกียวมิวสิกผู้ใดอยากอุดหนุนลูกสนับสนุนลูก ทักไปสอบถามได้นะว่าหมดหรือยัง มือนั่นข่อยเห็นผู้ใหญ่บ้านกินบัดเนี่ย อืมก็เลยสิมากินให้หมู่เจ้าเบิ่งว่ามันแซ่บบ่ขอบคุณพี่สุอเมริกานะคะ วันนี้ยายแบมแบมได้รับแล้วนะคะพุ่นน่ะเพิ่นอยู่อเมริกาเพิ่นก็ยังอุดหนุน support เนาะพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ใจดีค่ะ แม่สุอเมริกา ทั้งสวยและรวยมาก แม่สุอเมริกาข่อย วันนี้เราจะมากินมะขามกัน อ่า คนไทยเขาก็จะไม่ได้แถมนะ เขาทำเอง แต่พี่สุอเมริกาได้แถมจากน้องเจนนี่นะจ๊ะ เพิ่นสั่งสิบสิบห้าถุง อืม สั่งสิบห้าถุง แต่ให้ อ่ายายแบมแบมหนึ่งถุงเป็นสิบหก แล้วก็พี่ไลหนึ่งเป็นสิบเจ็ดนะจ๊ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เรามาชิมกันเลยจ้า อืม มะขามจากเพชรบูรณ์ ของแท้ แซ่บ เขาเรียกมะขามแช่อิ่มเหรอ อืม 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 ส่วนเสื้อนะจ๊ะ ที่ใส่ใส่พอดีตัวมาก ไม่เล็กไม่ใหญ่ เออ เป็น oversize มีไซส์เดียวนะจ๊ะ ใครอยากได้มีทั้งสีขาวและสีดำนะจ๊ะ แต่คนใส่ก็หน้าขาวนะคะ แต่ภาพคนเนี้ย ทำไมหน้าแหล่จังคะ ทักไปที่บอสโนตแฟนเพจนะจ๊ะ